สวัสดีเนาะสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดติดตามกันเด้อเมื่อนี้กะสิ้อผามาเบ่งสวนเนาะสวนอยู่ตรงหน้าเพราะว่าห้องิีลปูบักแตงเนาะบักแตงมะข่าโฟดตอนนี้กำลังคุดเนาะสีให้มาเบ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศอยู่หน้าเ้าเองเพื่อนกะกำลังก่อถือเนาะ นี่ก็ะนกเป็ดเป็ดนกไก่ยุุมกับสิเม็นน้องซ้าเนาะทางลงไปอีกเดี๋ยวฮาสิพามาเบิ่งการขุดนานเลยนี่ก็มันล่งปลูกแล้วเนาะปลูกมะขาวโพด เฮาเฮ็ด3ไร่เนาะครามระยะห่างนี่แม่น1เมตรเนาะเปยงห่างนี่จะใส่ผ้ายางลำเพื่อล้อมเป็ดไก่เนาะเป็ดไก่หรือว่าหมาหมูควายเนาะทุกชนิดบรรยากาศทุ่งนาเนาะยามแดง ตั้งหัวหน้าเพิ่นออกมาเบิ่งน้ำเนะะาะราคาห้องสีผ้าไปเบิ่งซาเนอะทางนะซานนี่เขากะเดี่ยงปลาเนาะปลาน,นิเดี่ยงปลานิเตว่าใหญ่เต๋อมาเนาะปลานินี่ก็จะเป็นน้องซาเนาะ นี่ก็สิเป็นทางเนาะเส้นทางจัดไปพุ่นแล้วก็อ้อมใส่ในหวานเลยน้องสาเนาะคือน้องสาแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางเขาหน้าอ๋อหยิมใส่กล่องแน่ยิยมใส่กล่องแน่ยอืมบวกหยิมใส่กล่องสองเขาก็สีพามาบน้างหน้าอีกเนาะจัดแจง ทำการผลิตตั้งขางเนี่ยกันสิแม่น,น้าเฮาเวิร์ดเนาะพอหละจนกายใหม่สูงๆนี่กับท่านเดียวนาองกำลังปรับปรุงหาอากาศสีผ้ามาเบ่งอ่นเนาะเบ็ดไก่ที่เฮาเดีย่ บัว้ายปันได่พี่น้องเลยมูกองมูยังมายามกะได้กินยากยิ้วที่นี่แหละพี่น้องเลยรรมาสรบ้านเฮา ำลังก่เอเถอะเพื่อนเอ้ยกะเพ็ดของน้ำใหม่กลองปลูกนีก่ก็ท่านไดทปานไดหน่อยตะเป็นกลังตัวผู้บา,บายบายขอจบคลิป